ตอนนี้เราก็ เดินทางมาสำรวจเส้นทางการเดินทางไกลของลูกเสือนะครับ แล้วก็จะมาติดเตรียมฐาน ไว้รับเด็กๆนะครับทีมงาน คณะคุณครูโรงเรียนโคกรามวิทยาครับ อันนี้ครับครูเจ๋งครับครูเจ๋ง อันนี้คุณครูน้องหยกครับ นี่ครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โห
ฐานที่หนึ่งก็ให้มายืนรายงานอยู่ตรงนี้เพราะว่าประมาณสักประมาณนี้มันก็อยู่พอดีพอดีร่มอยู่ นี่แหละเอาตรงนี้แหละกบ
ฐานที่หนึ่งเนี่ย
เอาฐานที่หนึ่งแล้วอยู่ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะเดินลงไปนี่บอก ไปเถียงนานี่ไปทางไหน
มันจะเช้ากว่านี้
เออมันจะเช้ากว่านี้
แล้วมันจะแดด
ตอนนี้มันกี่โมง
ตอนนี้ 10:30ครับ
10แล้วเพราะเด็กน้อยต้องเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเพราะมันต้องนี่อยู่แล้ว
เวลาว่าให้โทนเสียงสูงสูงโทนเสียงสูงสูง โทนเสียงต่ำ
ห้ามทำทนเสียต่ำ
นี่อันนี้ผู้กำกับครับ
ร่วมกับ
เออกับเวลาคุยกันต้องทำโทนเสียงสูงสูง
โอเค
ผบ.ประจำฐานครับ
นี่อันนี้กดแล้วคำปฏิญาณเดี๋ยวพอเสียไปเดี๋ยวพอจะแขกมาแล้วมาแล้วสิตีมา
นี่ครับฐานแรกก็จะเป็นกฎและคำปฏิญาณ
แม่นบอลเราจะถามว่าอันตอกให้บ่
ต่อให้เพราะว่าเราบอกว่าเราติดตาม
แม่นบ่เนาะผิวลงสะซะล่ะ
ลูกศร
ลูกสอนแล้วแม่ล่ะ
ชี้ไปหาแม่สอน
ชี้ไปหาแม่สอนอันนี้แม่สอนครับอันนี้ลูกสอน
อันแรกเอาไว้ตรง
เอาไว้ตรงหนึ่งหัวมุมตรงนู้นนะใช่
ตรง ใช่มันต้องอยู่ตรงนี้ก่อน มันต้องเอาตรงต้นไม้ตรงนู้นว่ามันจะต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหม
ทำเอาลูกศรให้มันเดินไปนี่
แต่ว่าตรงนี้คือมันจะต้องพูดกันก่อนแล้วมันจะรู้ว่าไปทางนี้
เอาใส่นี้ไว้ก่อน ใส่จองไว้ ไป
ว่าอันนี้
แล้วก็จะลงไปนู่นแม่
ตายทีนี้
จะได้ไปชี้ให้ดูตรงฐานแม่
<laughs> ต้องเดินนะครับต้องเดิน
เป็นสองเนาะเป็นสองอยู่ตรงเถียงนานี่
ต้องเดิน ลุยทุ่งนานะครับ
สารถามคำก่อนจะขึ้นวัดเนาะโกเอ้ยเนาะเจ๋งเนาะ
เดิน
ครับ
เดินแล้วเราจะได้อ๋อหมดวันนี้แล้วมานี่อยู่บ่
ฐานอยู่ตรงไอ้
ฮะ
ต้นตาล
ก็มาโรงเรียนเข้าโรงเรียนนะแม่
ไม่วันนี้เราเดินแล้วเราก็กลับมาเอารถใช่ไหมเนี่ย
แมน
ใช่ค่ะ
นึกว่าที่อ้อมไปแล้วก็ย่างมาเอารถทางนี้
<laughs>
โอแมน
ไป
ไป
เอาละครับทีนี้
โอเคแล้วนะ
เริ่มปฏิบัติการเดินนะครับ
มาแม่มายืน
กุญแจ ไว้รถ
กุญแจ
ต่อสิ่งที่ต้องเตรียมคือยาดมครับ
มันจะปิวไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยาดมผมฟ้าแตก
เออเจ๋งอะเจ๋งอะขี่รถใส่คันแทนาแม่
ไปเลย ขับรถ
แข็งบ่ครับ ไปได้บ่
เจ้าจะไปได้บ่เจ๋ง
มันนิ่มๆมันนิ่ม
โอ้ยเจ้าสิพี่รถเด้
ได้ถอดหมวก
จะเฮ็ดถอดเส้นสงสารรถ
เออ
หัวมาดอกหักรถกระดอก
เอาไปทั้งหน้าแต่เดี๋ยวต้องกระดาษแม่หลาย แต่หมอซ่องกับพ่อแห้งแล้ว
มันเข้านะครับมันเข้า
ว่าเดี๋ยวกลับมาเอารถจะมาตีก็ได้ดอก
เล่นกล้องด้วยครับเล่นกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ
สู้
ตอนนี้คณะคุณครูโรงเรียนโคกล่ามวิทยากำลัง ออกสำรวจเส้นทางการเดินทางไกลของลูกเสือนะครับ เพื่อ ปักจุด ตั้ง ฐาน เป็นฐานทดสอบ
เว้าเขาเลย ได้อยู่บ่เดี๋ยวพี่เว้าเลย วัยรุ่นเขาชอบจังสี่นี่เฮ็ดจังได
แล้วครับ มีการ จมแล้วครับจม <laughs> มีการจมแล้วครับ นะครับจังหวะนี้กระโดดลงไปนะครับ
อันนี้ฐานอะไรเนี่ย ฮะ
พึ่ง
<laughs> เอาแล้วครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับโอ้โหวิ่งหนีผึ้งออกมา
แกเพิงแก
เอาแล้วครับ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วครับ นึกว่าเป็นอะไร
มีรังอยู่
ไม่รู้ตัวอะไรแม่ เจ๋งตัวอะไร เจ๋ง
โอ้โห วิ่งมาอย่างเร็ว
นึกว่ามีรังไหม เราก็เอาหน้าก่อนละทำเลย
เกียยัน
เอา
แม่นนี่ลี แทน
แต
เด้อตอดเราหัวงอกเมาเด้อสิท่าน
น แล้วครับฐานที่นี้ฐานสองครับ ฐานแตน ฐานสองเป็นทดสอบการวิ่งครับ
เอามาแม่ผู้ใดไปหยิบกระดาษมา
โอ้เบิ่งเนาะก็แตกกันเลย
ฐานนี้เป็นฐาน
มันหลายตัวไหมโย
โอ้โห โอ้โหมันตามเจ๊งมา
ตามมาด้วยน่ะ
เอาละครับฐานนี้เป็นฐานทดสอบการวิ่งครับ
อันตราย
ถ้ากับปลักข้างนอกอะไรตัวนี้
อ๋อ
อ๋อก่อไผ่ก่อไผ่
ใส่พื้นหน้า
เอามองนี่ละเย็นสบาย
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ดีถ่ายยกนี้ตายทันอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ได้ช็อตถ่ายนี้ใต้
ตายท่านตอนวิ่งสิ
<laughs> แบบนักกีฬาทีมชาติก็ยังแพ้นะ ไม่ได้สนกับใบเพื่อนคูขานะ <laughs>
บ่รู้เรื่อง
ฉันจะวิ่งอย่างเดียว
ใครอยู่รองเท้า
นั่นอยู่
ติดนี่ละติดนี่แขกติดนี่ไป ตอกตะปู
กูซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อาคารเมื่อกี้นี่ไปตอกต้นยูคาอยู่หม่องรถมอเตอร์ไซค์เฮานั่นล่ะ
เส ผู้บ่ทางเขา
มองงานทุกไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้
ตอกต้นน่ะคานแรก
อันแรก
เอาฟังเสียงข้างผิดก็ได้มัน
ฐานที่สาม
บ่หม่องจอดรถเลย อยู่หม่องจอดรถเลยเพราะว่าบ่ต้องไปขวางเขาทางเขาเจ้าอยู่นู่นกะเราก็
ฐานที่สามจ้า
ไหวไหมครับ
ยังไหวค่ะ
ทำไม
ต้นนี้บ่มีมือบ่
ทิ้งห่างยังครับนี่
นี่ต้นนี่แหละมันจะได้ไม่ไกลกันมาก
ทางกลับไปทางไหนครับ กลับทางนี้
กลับอย่างนี้ครับกลับ
นี่แหละต้นนี่แหละ
มีผู้จัดการครับ <laughs>
ฮะ
ทำในเวลาย้อนกลับแม่จุ้ย
ฮะ
เขาจะย้อนกลับบ่บัดนี้
ข่อยบ่กลับแล้วข่อยก็แล้วแต่รถแล้ว <laughs> ก็คืนไป เขาก็คืนไปหาหมออันนี้ยังก็คืนไปโรงเรียนนี่ตัว
ฐานแล้วบ่ฐานสุดท้ายเอามองนี่โฮมอยู่ค้านี่ก็นี่เพราะ
ไป
นี่เขาไปย่างสุดสานี่อยู่ใต้ป่าอ้อยมันมีโฮมนี่บัดนี่
ไม่ก่อนวัดไม่ได้บอกโอ้เขาทำกิจกรรมด้วยนะวันนั้นเนาะ มื้ออื่นแหมแม่นบ่
แม่นกิจกรรมนี้
เขาเฮ็ดกิจกรรมพร้อมมื้ออื่น
เขาเฮ็ดอยู่วัดเด้อ
แม่
ต้องเพื่อออกมาบุญ
เออ
ขึ้น
สาม
ยังเขาวัด
เด็กน้อยมาโคนแม่
ทีม
เป็นมุดเจ้ามาแต่ไส
ห น้าดำออกลอกแรกๆกันแม่เคย
เออ
พากันมาหยังคือที่ว่า
ผู้เจ้ามุดปุ๊บว่ามุดดงมาแต่ไสได้บ่เฮ็ด
ถ้าลูกหมดป่าหมดดงมันจะใส่สิ
เจงก็พูดเรื่องอยู่
เอาละครับตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงได้ 70% แล้วครับ สำหรับเส้นทางการเดินทางไกลของลูกเสือ โรงเรียนโคกร่ามวิทยาครับ
รู้สึกจะเซเซแล้วนะคะ ท่าน ถอนหายใจแล้วนะคะ
ตอนนี้ตากล้องมาอยู่ที่ข้างหลังแล้วครับ <laughs> ตากล้อง
เออห้องนี่ละห้องนี่ละห้องนี้คือเป็นตะเย็น เอาคู่ยกไปยุกกลางทุ่งทางแล้วเจ๋ง
นั่นว่า
เออนั่นน่ะ
ต้องหาหมูยืนเด้อโยกเด้อเจ้ายืนผู้เดียวบ่ได้เด้
โอ้
โยกตัวเองได้อยู่กับใครอะโยก
คนเดียวแม่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
มันอยู่กลางทุ่ง
เราเป็นสาวหรือเราเป็นบ่าว
กลางทุ่งนาไม่ได้
เอาละครับเริ่มลากขาแล้วครับ
ดูท่าเดิน เอองั้นก็ต้นประดูเรานี่แหละต้นประดูเรา
อันเมื่อกี้ของแม่ เหรอ
ต้นประดูเรา
เนี่ยก่อนจะถึงนี่ใช่ไหมเออ
จ้า โอเค เจ้าก็หันมาให้มันอ่านได้ไหมเนาะมันสิยางมันหนีให้มันรู้แน่
หน้าไผ่แล้วนะ
ต้นอะไรเจงต้นอะไรต้นละ เออเอาปิ้นป้ายไปทางหมดนะ
หันมาพี่ว่า
ก็หันป้ายออกมาให้มันเห็นตัวเอ
คือจังไหน แต่ว่ายามถ่ายรูปบ่ได้เด้
อย่ามถ่ายรูป ก็มายืนถ่ายหนีตัว
ย้อนแสงบอก
เฮ็ดกิจกรรมทางไหนครับเฮ็ดกิจกรรมทางพี่
กิจกรรมมันต้องอยู่ในนี้ยังทำผิด
เออไก่มันรายงานตัวอยู่นี่ก่อนไหมลูกให้มันรายงานตัวอยู่นี่ก่อน เออมันจะได้เห็น ให้มันรายงานตัวให้มันมีที่รายงานตัว
เอาละครับคนนี้ชอบตอกครับ <laughs> ตอกมือตัวเอง